สวัสดีครับเด็กๆสาธิตรามทุกคนนะครับ เด็กๆชั้นป สอง ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วในรายวิชาศิลปะนะครับ สำหรับวันนี้ครูจะพาเด็กๆไปรู้จักวิธีการทำป้ายรณรงค์นะครับ ว่าป้ายรณรงค์นั้นเราต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก่อนอื่นครูจะพาเด็กๆนั้นไปทำความรู้จักกับป้ายรณรงค์ก่อนว่า ป้ายรณรงค์นั้นมีลักษณะอย่างไรและเป็นแบบไหน เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปดูกันว่า ป้ายรณรงค์นั้นเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า ป้ายรณรงค์นั้นเป็นอย่างไรและมีลักษณะเป็นอย่างไร เด็กๆทุกคนเริ่มรู้จักป้ายรณรงค์แล้วใช่ไหมครับ เด็กๆบางคนอาจจะรู้จักแล้วก็ได้ แต่วันนี้ถือเป็นการย้ำความรู้ความเข้าใจใหม่นะครับ และวิธีการทำป้ายรณรงค์นั้น สามข้อง่ายๆเลย ข้อหนึ่ง เด็กๆต้องคำนึงถึงข้อความที่ไม่ยาวเกินไป ใครอ่านแล้วต้องเข้าใจนะครับข้อความนั้นไม่ยาวไม่เยอะเกินไปแค่สั้นๆนะครับ ได้ใจความ และข้อที่สอง รูปภาพกับข้อความที่เราจะสื่อออกไปต้องเชื่อมโยงกัน ถ้าเราจะทำป้ายรณรงค์ให้ทุกคนเก็บขยะหรือทิ้งขยะให้เป็นที่ แต่ถ้าป้ายเรานั้น มีรูปเป็นโดเรมอนเป็นการ์ตูนต่างๆ หรือเป็น รูปภาพที่ไม่ได้เกี่ยวกับขยะเลย มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ และอย่างที่สามเรื่องของสีนะครับ เด็กๆต้องคำนึงว่า สีที่ใช้ระบายฟอนต์กับพื้นหลัง ต้องมีความตัดกันนะครับ เพื่อให้ฟอนต์นั้นเด่นขึ้นมา ถ้าเด็กๆใช้สีเดียวทั้งป้ายเลย ฟอนต์ไม่เด่น แล้วเราก็จะอ่านตัวหนังสือได้ยากนะครับ เราก็จะเห็นตัวหนังสือได้ยากนะครับ ดังนั้นเด็กๆต้องระบายสีตัวหนังสือให้เด่นขึ้นมาจากพื้นหลังนะครับ ไม่ควรใช้สีเดียวกันนะครับ คนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าป้ายรณรงค์นั้นเราต้องมีอะไรบ้าง เป็นองค์ประกอบง่ายๆเลย ก็คือสามอย่างนะครับ ครูเชื่อว่าพวกเราทำได้อยู่แล้ว อย่างแรกครูจะย้ำให้นะครับ ก็คืออย่างที่หนึ่งนะครับ คือการใส่ข้อความไม่เยอะเกินไป เป็นคำสั้นๆนะครับ ที่อ่านแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับ และอย่างที่สองรูปภาพในป้ายต้องสอดคล้องกับข้อความนะครับ และอย่างที่สามสีของตัวอักษรกับพื้นหลังต้องแตกต่างกันนะครับ เพื่อให้สีข้อความนั้นเด่นขึ้นมานะครับ แค่สามอย่างนี้เองเด็กๆลองเอาไปทำดูนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะไปทำดูครูจะพาเด็กๆไปดูวิธีการทำป้ายของครูว่า การออกแบบป้ายของครูนั้นเป็นอย่างไร และครูจะบอกเด็กๆก่อนนะครับว่าวันนี้ครูแค่ให้เด็กออกแบบผลงานก่อนลองคิดดูว่า เด็กๆจะทำเรื่องอะไรและใส่ข้อความใส่รูปภาพ ใส่สีเป็นสีอะไรบ้างนะครับ ครูจะให้เด็กๆลองฝึกทำแค่นี้ดูก่อนนะครับ และเดี๋ยวครั้งต่อไปคือชั่วโมงต่อไปเรามาเริ่มทำกัน แต่ครั้งนี้เด็กๆลองคิดก่อนนะครับว่า ฟอนต์ของเด็กๆจะเป็นข้อความอะไรจะเป็นฟอนต์รูปแบบไหน สีต่างๆ รูปภาพต่างๆ จะออกมาเป็นรูปภาพแบบใดนะครับ เด็กๆลองมาทำกันดู เด็กๆเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าการออกแบบของครูนั้นแค่สามหลัก ง่ายนิดเดียว คือข้อความไม่ยาวเกินไป สั้นกระชับอ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย อย่างที่สอง ข้อความกับรูปภาพต้องสอดคล้องกันนะครับ และอย่างที่สาม สี ต้องทำให้ฟอนต์โดดเด่นขึ้นมา อย่าทำให้ฟอนต์กลืนลงไป ถ้าใช้สีเดียวกันทั้งภาพนั้นฟอนต์ของเราอาจจะกลืนและเราอาจจะมองข้อความได้ยากนะครับ และโจทย์ในวันนี้ครูจะให้เด็กๆลองไปออกแบบดูนะครับว่าการทำป้ายของเด็กๆนั้นจะออกแบบเป็นอย่างไร เด็กๆจะใส่ข้อความอะไร และใส่สีอย่างไร ใส่รูปภาพแบบไหนตรงไหน เด็กๆลองไปทำนะครับ เด็กๆเห็นของครูแล้ว เด็กๆไม่ต้องลอกครูนะครับ เด็กๆลองคิดใหม่เลยครั้งนี้ครูจะให้แค่เด็กๆร่างก่อนนะครับ ร่างวางแผนผลงานป้ายของเด็กๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งลงสีหรืออย่าเพิ่งทำจริงนะครับ เพราะว่ากิจกรรมต่อไปหลังจากนี้หลังจากที่เด็กๆออกแบบแล้ว เด็กๆถึงจะลงมือทำกันนะครับ ถ้าเด็กๆทุกคนเข้าใจแล้วให้ทุกคนทำมือโอเคขึ้นมานะครับ ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนกำลังทำมือโอเคกันอยู่ หรือใครไม่เข้าใจให้ทักมาสอบถามครูได้นะครับ เดี๋ยวครู จะอธิบายให้อีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ แต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลย และ ครูจะรอดูการออกแบบของเด็กๆนะครับ และเราไปลงมือทำ ในกิจกรรมต่อไป และวันนี้ ในกิจกรรมนี้เราจบเพียงแค่นี้แล้วเราไปเจอกันในกิจกรรมต่อไปกันนะครับ เด็กๆทุกคนและเรามาพบกันใหม่ในเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ เรามาเจอกันอีกทีนะครับ แล้วตอนนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนให้เด็กๆลองวางแผนลองคิดงานของเด็กๆก่อนนะครับ บ๊ายบาย